ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง อีกแป๊บหนึ่งอีก หากะกลับด้านหากะพลิกมัน ป่นเห็ดเฟืองหอมหอมพี่น้อง
สุขีหมันเสมอมันเครือใหม่ฝากกด Subscribe และกดไลค์ให้ในเด้อพี่น้อง สบายดีและก็สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวและก็ที่กำลังรับชมอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะตอนนี้มื้อนี้เฮาสิเสนอเมนูป่นเห็ดเฟืองพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ มาทำการนึ่งข้าวซะก่อน
เดี๋ยวเฮาสิพาไปเก็บดอกแคพี่น้อง ดอกแคนา เอามา ลวกกินกับป่นเห็ดเฟือง ในหมู่บ้านนี่แหละ เหี่ยวไปแล้วต้นนี้ไปไปเบิ่งต้นนั้น ตอนนี้มันสวยแล้วมันเหี่ยวไปแล้วมันหล่นถือ แสงแดดมัน เหี่ยวยุบไปแล้วเหลือแต่ต้นนี้มัน ยัง มีห่มก็เลยยังบ่ทันยุบเดี๋ยวเฮาสิเอาต้นนี้แหละพี่น้อง ดอกแคนาไปลวก กินกับป่นเห็ดเฟืองพี่น้อง เอาแบบที่ยังค้าง ต้นไม้อยู่นี่นะพี่น้อง เห็ดเฟืองเฮาพี่น้องนะ ซื้อมาจากตลาด ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง อีกแป๊บหนึ่งอีก หากะกลับด้านหากะพลิกมัน เทื่อหนึ่ง ดอกแคนาว พอดีสำ เออประมาณนี้พอเนาะ ใส่ผงนัวพี่น้อง น้ำปลาแดก สูตรกะ น้ำปลาจักหน่อยนึงสูตรกะคือกัน ป่นเห็ดเฟืองหอมหอมพี่น้องมาเด้อ มาพี่น้อง มาลองซีมเบิ่งเห็ดแล้วล่ะ อืม อืม ครับ ดอกแคนาต้ม เข้ากันลำลำ เขาทาปั้นเฮือพี่น้องไหม เนี่ย โอเคเนาะพี่น้องก็คือสิ พอหอมปากหอมคอสมควรแก่เวลาเลยแหละ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสุขที่มันเสมอมันคือเก่า บ่อย่างนี้จากเจ้าเวลานั้นหักไหลมาไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย